แม่หลบแม่หลบ
โอ้โหใช่นี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันชะโดไงเลย ชะโด
โด
โอ้โห
บัลเลอร์
เออต่อต่อก่อนไม่ต้องรีบ
เฮ้ย อย่าเอียงไปข้างนึงดิ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเออ
กิโลสองสามโลเนี่ย
นี่ต้องอย่างนี้
ใช้ได้เลยดิ
เฮ้ย
นี่นะชะโด
เอาไปเผาได้เลย เอาไปเผาได้เลยเหรอปะ
เฮ้ย อย่าเอียงหมด
ไอ้เรือเอียงเรือเอียง
ไม่ได้กินไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
กินได้
เนี่ยอาร์ตปลาชะโด
ไอ้ช้อนนี่ช้อนอย่างนี้
ชะโดกินได้
เหมือนที่บ้านเราอะ
ช้อนอย่างนี้
ทำไมอะ
เดี๋ยวมันหลุดเลยเลย
กิโล สองโลกว่ามั้ง
ไหนดู
สองสามโลอะ ปลาชะโดไง
ย้อนแสงยกสูงหน่อย
นี่ถ่ายข้างนี้เดี๋ยวเธอมายืนอีกข้างดิ ไอ้มันก็ตกไปดิ
โด
มันยังอยู่
ป้าต้องจับตื้อท้องดิชะโดได้เหลือ โอ้ชะโดจริงด้วย
ไอ้อย่าไปรูปมัน
บัลเริ่มบัลเริ่ม